สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับตรงกับวันพฤหัสบดีที่เก้านะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราก็จะมาพูดถึงดาวเด่นประจำวันทั้งหกดวงกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรา มาเริ่มต้นกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับวันนี้นะครับดาวเด่นดวงแรกนะครับก็ยังคงเป็นดาวอาทิตย์นะครับดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์นะครับอยู่ในฤกษ์มหัทธโนครับมาตรฐานดาวเป็นอุดนะครับเกาะอยู่นวางลูกที่แปดมีดาวอังคารเป็นเจ้านวางนะครับก็ได้นวางคูเอกนะครับยังได้นวางคูเอกอยู่นะครับลำดับถัดไปนะครับดาวสามหรือดาวอังคารนะครับอยู่ในฤกษ์ราชาครับผมมาตรฐานดาวเป็นจุลจักรนะครับแล้วก็เป็นปริวัติเกษตรด้วยนะครับแลกเรือนกันอยู่สามดวงนะครับในวันนี้ เกาะอยู่นวางลูกที่สี่ครับมีดาวศุกร์นะครับเป็นเจ้านวางนะครับดาวสามของเรานะครับได้ตำแหน่งราชาเลิกอยู่ในฤกษ์ราชาเนาะมาตรฐานดาวเป็นจุลจักรนะครับปริวัติเกษตรนะครับเกาะอยู่นวางลูกที่สี่มีดาวหกหรือดาวศุกร์นะครับเป็นเจ้านวางนะครับ ลำดับถัดไปนะครับดาวสี่หรือดาวพุธนะครับอยู่ในฤกษ์ทลิโทครับผมมาตรฐานดาวไม่มีนะครับดาวสี่ในวันนี้ เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งครับมีดาวอังคารเป็นเจ้านวางนะครับแล้วก็ยังได้วรโคตรนวางอยู่นะครับ สำหรับลำดับถัดไปนะครับในวันนี้คือดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในฤกษ์โจโรครับผมมาตรฐานดาวเป็นจุลจักรนะครับ แล้วก็เป็นปริวัติเกษตรนะครับซึ่งแลกเรือนกันอยู่สามดวงเนาะมีดาวสามดาวห้าดาวหกนะครับ เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งครับผมมีดาวเสาร์นะครับเป็นเจ้านวางนะครับแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงดาวหกนะครับเนื่องจากว่าดาวหกเนี่ย สำหรับผมผมมองแล้วยัง กำลังดาวยัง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 น้อยกว่าดาวดวงอื่นๆนะครับลำดับถัดไปนะครับดาวเด่นประจำวันนี้นะครับคือดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์นะครับอยู่ในฤกษ์เทวีครับมาตรฐานดาวไม่มีนะครับเกาะอยู่นวางลูกที่หกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางก็ยังคงได้นวางคูเอกอยู่นะครับสำหรับดาวเจ็ดนะครับคือกำลังค่อนข้างแรงเนาะกำลังกำลังดาวค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับอยู่ในนวางที่ถือว่านวางดีเนาะนวางคูเอกเราก็มองกันว่าเป็นนวางสูงสุดแล้วนะครับและลำดับสุดท้ายในวันนี้นะครับคือดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะครับอยู่ในฤกษ์โจโรนะครับเกาะอยู่นวางลูกที่สองนะครับมีดาวราหูเป็นเจ้านวางนะครับดาวมฤตยูเนี่ยไม่มีมาตรฐานดาวนะครับ ก็ จริงๆเนี่ยวันนี้ดาวค่อนข้างน่าสนใจกันหลายดวงเนาะหลายดวงเลยนะครับ เราจะมาสรุปดวงดาวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับดาวเด่นประจำวันทั้งหกดวงนะครับก็จะมี ดาวหนึ่งนะครับดาวสามนะครับดาวสี่ดาวห้าดาวเจ็ดและดาวศูนย์นะครับ สำหรับดาวที่เป็นคู่มิตรกันในวันนี้นะครับมีอยู่คู่เดียวเลยนะครับจากดวงดาวทั้งหมดหกดวงนะครับก็คือดาวหนึ่งและดาวห้านะครับเป็นคู่มิตรกันนะครับ สำหรับคู่ธาตุในวันนี้นะครับก็จะมีดาวหนึ่งและดาวเจ็ดนะครับเป็นคู่ธาตุกันนะครับแล้วก็โยกกันอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เราจะมาพูดถึง คู่สมพลเนาะดาวคู่สมพลกันในวันนี้นะครับก็จะมีดาวสามและดาวห้านะครับดาวสี่กับดาวเจ็ดนะครับทั้งสองคู่นี้นะครับนอกจากจะเป็นคู่สมพลกันแล้วก็ยังโยกกันอยู่ด้วยนะครับและคู่ศัตรูในวันนี้นะครับมีคู่เดียวเลยครับก็คือดาวสามและดาวหนึ่งนะครับดาวเด่นประจำวันทั้งหกดวงวันนี้นะครับก็ จะมีดาวที่อยู่ในนวางกุเอกนะครับสองดวงเนาะก็คือดาวหนึ่งและดาวเจ็ดนะครับ แล้วก็ดาวสี่เนี่ยได้วรโคตรนวางนะครับค่อนข้างเด่นพอสมควรนะครับสำหรับสามดวงนี้ดาวสามดวงนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับนำไปพิจารณากันนะครับวิเคราะห์เพิ่มเติมกันอ๋อเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่อง ดาวที่เป็นปริวัติเกษตรเนาะที่ได้มาตรฐานปริวัติเกษตรเนี่ยก็คือแลกเรือนกันอยู่สามดวงเนาะคือจริงๆอ่ะมันมีดาวสามนะครับดาวสามดาวห้าและดาวหกนะครับแต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงดาวหกเนื่องจากว่า มันดาวดวงอื่นเขามีกำลังค่อนข้างดีกว่าเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ